เห็นไหม
เห็น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP BackPack นะครับนี่
น้ำยา
ฮะ
สวัสดีครับ CEO ครับผม โอเค
ทำไม
ก็
มาทำตามคำเรียกร้อง
<laughs> วันนี้นะฮะเรากลับมาที่วัดมณีวงศ์นะครับ
หายไปปีนึง
จังหวัดนครนายกอีกหนึ่งครั้งนะ เพื่อที่จะมาแก้บนนะ แล้วก็มีแก๊งแมวเหมียว
เอา
PP Family ของเรานะ <laughs> วันนี้เรามีภารกิจเราจะมาแก้บนนะฮะ ไหนๆดูดิ
อยู่
เราจะมี
ในเป่าอยู่ในเป่า
อ๋อวันนี้เราเตรียมทองมา
มีหนุ่มน้ามาด้วยนะ
พอแม่ตักเราเล่น
มีหนุ่มน้ามาด้วยนะ
ตอนนี้เราเตรียมทองมาไอ้นี่เลยนะแก้บนเยอะแยะเลย
ใช่ใช่ เยอะแยะอะไรสังฆทานจ้า
ไปทางนี้มาทางนี้
ถ้าไม่ดีอันนี้เราวันนี้เราอาจจะโดนปล้นได้นะ ทองประมาณสัก20 บาทได้นะวันนี้
หมด
<laughs> ก็เราจะมาแก้บนกันที่ วัดมณีวงศ์นะฮะเป็นถ้ำพญานาคนะเราได้บนไว้นะ ทางสกอยนะฮะหรือว่า คุณนายเขาได้บนไว้แล้วก็จะมาแก้บนกันนะเราจะมาทำบุญแล้วก็ ปิดทองแล้วก็แก้บนเสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวนะครับวันนี้จะเป็นคลิปนครนายก one day trip นะฮะ ตอนนี้ก็ร้านค้านะครับตรงลานจอดรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
รถ
หรือว่าเอาอาจจะมาเช้าแล้วเขายังไม่เปิดร้านเต็มที่ก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะฮะเราจะไปทำบุญกัน ไป วันนี้นำทีมโดย
CEO ครับ
แล้วก็
ทีมงาน
<laughs>
ซีโอ
ทีมงานนะฮะแล้วก็
ทีมงาน
เจเนตแหกปาก
หนุ่มน้าหนุ่มน้า
<laughs> นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณโบสถ์นะที่ว่าจะไปแก้บนกันนะครับในนี้ก็จะมีใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นครนายกของผมก็เห็นแล้วแหละว่าข้างในมันเป็นยังไงนะสวยเลยนะแต่วันนี้เราแบบคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เรา one day trip นะ ทำเวลาหน่อยจะได้ไปหลายๆที่แล้วก็พาไปกินเหมือนเดิม คร่าวๆประมาณนี้นะฮะผมถ่ายให้ดูเพราะว่าเคยมาแล้ว ก็หลักๆนี่จะมาแก้บนนะครับ นี่นะ โอ้โหสวยมากครับผมคือเขาจะมีทุกสายพันธุ์เลยนะ ไหนฮะข้างในมีอะไรครับซีโอ
มีน้ำตกนะครับแล้วก็ลูกแก้วนาคราช
อ๋อมีน้ำตกฮะ แล้วมีน้ำตกแล้วมีลาบซุปหน่อไม้มีไหม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่คนละน้ำตกนะโอเคแฮ ตึกโป๊ะ อ่ะไปกันต่อครับผม ตอนนี้เรามาถึงห้องสมบัติแล้วนะครับก็จะมีคนเอามาถวายเอามา เขาบอกว่าจะมีคนคอยแนะนำอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า
เออน่าเอ้ย
เชิญท่านร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
เราขอตรงไหนนะวันนั้นอะ วางตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
นี่ถ้าใครบนไว้ก็มาซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ไปถวายได้นะ ก็วันนั้นเราไม่ได้สังเกตไงเดินผ่านแล้วก็เดินตามเลย นี่นะฮะซื้อตรงนั้นนะเขาจะมีคนที่มาเอาพวกเพชรทองนะครับ มาขายนะในราคา199 299อะไรประมาณนี้นะแล้วก็มาถวายนี่จะเป็นห้องสมบัตินะนี่ครับเรามาถวายตรงนี้เลยตัวก็นะ นี่ฮะเป็นไง เอามาอะไรมาบ้าง วันนี้เอาอะไรมาบ้าง
เข็มขัด
เข็มขัดนะ
ต่างหู
หมดยังหมดยัง
แกะ
นี่เข็มขัดเขาจะวางข้างล่างวางข้างล่าง
เดี๋ยวเราลืมใส่อันนี้
เอาออกมาเลยเอาออกมาเลยเอาออกมาจากถุงแล้วเก็บ ก็ตอนนี้เราทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปไหนครับ
ไปเป็นเพื่อนหน่อย
ไปไหน เดี๋ยวเราจะหาของกินนะแล้วก็เดินทางกันต่อ
แค่เนื้อไหม
เอามาสัก5 ไม้ไม้เท่าไหร่ คร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรเยอะเพราะว่าเราเคยมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่กันเล่นน้ำกัน
ต้องขอไอเดียก่อนไปเล่นไม่เป็นแล้วก็
ตอนนี้เราออกมาจากวัดมณีวงศ์แล้วนะครับก็ตรงนี้เราจะมาหาอะไรกินกันก่อนนะที่เดิมของเราก็คือตรงนี้ นะครับก็คือ เจ๊ปะปุนะฮะปะปุไอติมกะทิโบราณนะแล้วก็ข้างๆกันนะครับวันนี้เราจะมาลองกินเกี๊ยมอีวันนั้นผมมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้รีวิวเกี๊ยมอีวันนี้จะมารีวิวเกี๊ยมอีให้ทุกคนนะครับเป็นร้าน เล็กๆนะครับนี่ครับ นี่ สั่งไว้แล้วนะ3อย่างเดี๋ยวเรามาดูกัน
ถึงเวลาของเรา แฮ่ แล้วก็ จะมาเล่นของเล่นที่เราซื้อมาจากวัดมณีวงศ์นะครับก็คือ เบเบเอ็กนะครับ3ตัว
เราใกล้ๆ
มาแล้วนะเกี๊ยมอี นี่เส้นดุกดุย ชามอะไร30
อืม น่ากินมาก น่ากิน
ลองดูดิ ก็อันนี้ชามละ30 บาทนะฮะอยู่ตรงใจกลางตัวอำเภอตัวจังหวัดของ นครนายกเลยนะฮะใกล้ๆกับ หอนาฬิกานะ ลองชิมยังเป็นไง
ว่าอร่อยกินแล้วสดชื่นดิ
นะ
กินแล้วมันสดชื่นก็มีอ่ะ
นะฮะเมนูต่อไป next station เอากะทิครับใส่ เผือกกับข้าวโพดครับ
จ้า
ถ้วยเท่าไหร่ครับคุณป้า
ถ้าสองอย่างเนี่ย20ถ้าเพิ่มจากนี้30
ครับ โอเคครับมารอบที่5แล้ว
ถั่วนมนะคะ
ครับกี่แหละ
กินหน่อย
อาบีลองชิมเป็นไง อันนี้ต้องบอกว่าอร่อยที่สุดในนครนายกเลย สำหรับเตี่ยนะ
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวอ่ะกินนี้ดิกินนี้เดี๋ยวหกค่อยๆกินค่อยๆจัก ให้น้องเพลงลองมั่ง เป็นไง
อร่อย
อ่ะน้องเพลงลองนิดนึงไม่ลองเลยเลย เป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่างนะรีวิวอีกไหม
เอาไปคำหนึ่ง
ไปคำหนึ่งกินเยอะๆน้องเพลงกินหน่อยนะขอร้องแหละ ได้ไหม เป็นไงบ้าง อร่อยไหมอร่อยนะปกติเปิดกี่โมงครับป้า
ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
11 โมงเช้า
11 โมงมั่งก่อน11 โมงมั่งแล้วแต่
แล้วปิดกี่โมงครับป้า
5 โมงเย็นจ้ะ
แล้วแต่ป้าจะเสร็จแล้วแต่อารมณ์ป้า
5 โมงเย็น
ไม่ใช่แล้วแต่งานจะเสร็จ
มันรู้เรื่อง
อ๋อ
โอ้แล้วแต่อารมณ์ได้เหรอแล้วแต่อารมณ์ก็5 โมงเย็นไม่ได้ออก
อ่ะตอนนี้เราก็ เรียบร้อยฮะกินกันเสร็จเรียบร้อย ก็แต่ตรงนี้นะเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะครับที่ แก่งวังยาวนะก็ประมาณ 11 กิโล
อยู่นั่งล่างก่อนได้ไหม
แต่ตรงนี้ไปนะประมาณสัก
มันขึ้นรีบเลยแกเขาของเต็มบ่อแล้วเก็บขยะ
20 นาทีได้นะใกล้ๆฮะวันเสาร์ไม่รู้จะมีที่ไหมคนอาจจะเยอะอยู่
11 โลเอาขึ้นเลยแหม ก็คงต้องขึ้นนี่แหละ
ไป
ยิ้มกลิ่มเลย
ตอนนี้เราก็ เข้ามาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ที่เราจะมาเล่นน้ำกันก็คือที่เขาเรียกว่าแก่งวังยาวนะ อยู่ใกล้ ใน เห็นเขาบอกอยู่ในรีสอร์ทนะครับ ทางเข้าข้างหน้าเขาจะเป็นรีสอร์ทนะ เข้ามาก็มีสวน คล้ายๆแบบเล็กๆสวนนกนะ แล้วก็มีแคร่ให้นั่งนะ
ถ้าพี่ไม่เสียพี่ก็เสียแค่300ก็เข้ามาได้เลย
อืม
ถ้าพี่สั่ง1,000ก็พี่ก็เข้ามาได้
หมายถึงยังไงนะขออีกรอบหนึ่งนะ
โต๊ะเนี่ย400
ซุ้มครับซุ้ม
ซุ้มละ 400
ซุ้ม แค่
แค่150ตัวเดียวนะ แล้วถ้าเราจะเอาน้ำเนื้ออะไรเรามากินคือเราต้องสั่งอาหารเขา1,000
อ๋อ
ถ้าเรากินน้ำของเราเราซื้อน้ำเขาก็แล้วกัน
น้ำเขาก็ไม่ต้องถึงพันใช่ไหมฮะหรือ
อ่า
ครับ
ยังไงเป็นไงบ้าง
เบียร์มันจะเป็นลานเบียร์
ชอบไหม
สวยอ่ะ
อยากเล่นน้ำไหมอ่ะ
เล่นได้ยาวๆก็นั่งแค่ไหมล่ะหรือยังไงหรือว่าถ้ากลัวร้อนก็นั่งข้างบนถ้าไม่กลัวก็นั่งข้างล่าง
ก็นั่งแค่ดิ
มันจะไม่ร้อนนะพี่มันจะเย็น
ไม่ร้อนหรอก
ทำไม
เดี๋ยวมาจะเล่นแค่ชั่วโมง2
น้าแพรเล่นปะ
ชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับแล้ววะ
อ่ะโอเคเอาไงเอาแค่เนาะ
เอาแค่
เอาแค่แล้วกันครับพี่
น้าแพรเล่นปะ
นี่ก็เป็นจุดเล่นน้ำมีน้ำตลอดทั้งปีใช่ไหมครับพี่
มันจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับพี่
อ๋อเขาปล่อยมาจากเขื่อนขุนด่านแต่น้ำไม่ลึกนะตื้นๆนะ
ใช่ครับ พี่ ต้องลงแบบลงว่า เขื่อนชลประทานไอ้เขื่อนขุนด่าน
อ๋อ
มันจะมีวันที่บอกว่าวันไหนวันที่เปิดน้ำตารางน้ำครับ
อ๋อ เนี่ยครับเช็คได้ฮะตารางน้ำเปิดวันไหนนี่ดีเลยเป็นไง
แค่ไหนแค่ไหน แค่ดูก็พอมั้งเพราะเดี๋ยวพวกเธอก็เล่นน้ำฉันก็นั่งอยู่คนเดียว
เก้าอี้นั่งก็ได้ครับพี่เก้าอี้เสริมได้
อ๋อมาเสริมนั่งได้ไม่เป็นไร
นั่งน้ำได้บนน้ำได้
อ่ะเนี่ย
เอาตัวไหน
เอาไหนครับพี่
ดีเลย
เอาตัวไหน อันนี้
ก็แต่ว่าอันนี้แพ้เปียกเล่นได้
เดินได้ครับ
เล่นได้
เดินได้ตลอดครับ
โอเคฮะ เราได้แล้วเนาะวันนี้ที่เล่นน้ำแล้วก็
เฮ้ยแดดเองนะตัวไหนก็นั่งอันนี้ไปเลย
ค่าแค่ 150นี่มันต้องเป็นโต๊ะเพราะว่าเขามีเบอร์บอก
ไม่เดี๋ยวไม่เขาอย่างนี้เขาอย่างนี้เขาต้องรออีกสองนั่น
นะนั่นแหละ แค่ละ150 <laughs> เดี๋ยว ตรงนี้เขามีโต๊ะเสริมให้เรานั่งได้นะครับ
แล้วแต่เขาบอกว่าอย่าเอาเรือมาพายเลย
เรือพายก็เช่าไปสิอยากเล่นก็เช่า
เข้าเลย
เดี๋ยวพายนี่ฮะค่าบริการนะครับใครที่เข้ามาก็ลองสอบถามดูนะ ราคาก็นั่งได้ทั้งวันนะ
หน้าแพรมันเป็นเส้นๆอยู่ตรงจมูกอ่ะ ไป อาเจียเอาโกโปรลงน้ำได้ไหมนี่
ไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
ไม้มันไม่ใช่ไม้ที่จะลงน้ำได้ไงเข้าใจป่ะไม้มันเป็นไม้ มันไม่ใช่ไม้สแตนเลสไง เดี๋ยวเป็นสนิม
เฮ้ยพี่มันทนเหรอ โอ้ย พี่มันทนเหรอ
มันจะไปโดนคนอื่นเขาไหมเนี่ย ไม่ใช่มันเป็นแพยามมันก็เลยหนัก
เอาดิ
ระวังเหยียบน้องเด็ก อาเจียขึ้นทีเดียวแล้วมันบวบเลยน้องเพลง
น้ำอารมณ์ไหม
มันบวบ หมดแรงยังน้องเพลงหมดแรงยัง
ไม่หมดแรงแต่สภาพด้วยนะ
เดี๋ยวไอ้นั่นยังดีดอยู่นั่นยังดีด
คนนั้นไม่หมดง่ายๆหรอก
โอเคครับวันนี้เราภารกิจเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอไปดูการคลิปตุ๊กตา
ครับเดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามนะฮะวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิป one day trip นครนายกอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม
ครับผมน้องเพลงบ๊ายบายนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อาจจะมีคลิปไปคลิปตุ๊กตาด้วยบ๊ายบายบื้อ